สวนธนพัฒน์สกลนครสวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมไผ่วะไกลำลายหรือไผ่ด่างวะไกนะคะ ตัวนี้เป็นไผ่ลำต้นตรงค่ะ เป็นไผ่ลำตรงไม่มีหนาม ลำต้นขึ้นลายชัดเจนนะคะ ชุดขุดเหง้าชำถุงค่ะ ชุดเทียนแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เนื้อไม้ของเขามีความแข็งแรงทนทานนะคะสำหรับไผ่ตัวนี้ ด้วยลักษณะของ ลำต้นที่ตรงนะคะ แล้วก็ไม่มีหนามจึงสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนอกจากที่เราจะปลูกประดับสวยงาม ปลูกไว้โชว์ลำแล้วยังสามารถใช้ ทำแนวรั้วนะคะทำค้างผักค้างถั่วตัวนี้ทำได้เช่นกันค่ะ ปลูกทำร่มเงานะคะ ใบเขาเยอะ ไผ่ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่อาคารขันธศักดิ์ถนนมิตรภาพ ตำบลปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งคุณพี่ท่านนี้ก็เป็นลูกค้าเก่านะคะ สั่ง ต้นพันธุ์ของทางสวนเข้ามาหลายรอบแล้ว สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจไผ่ปลูกประดับสวยงาม ปลูกโชว์ลำต้นนะคะ ลำต้นลายใบสีเขียวใช้งานได้ ก็ทักมาหาเราได้นะคะที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า เข้าไปรับชมคลิปวิดีโอต้นพันธุ์ไผ่ด่างวะไกลหรือไผ่วะไกลำลายได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ